Garmin Fenix 3HR เครื่องนี้อาการที่ส่งมานะครับ ก็คือแบตเตอรี่มีปัญหานะครับ ตอนที่ 4% นะครับ ชาร์จไฟ ขึ้นสถานะการชาร์จแต่ไม่กินกระแสไฟนะครับ แล้วก็ได้แจ้งให้ลูกค้าทราบ แล้วก็ ชาร์จทิ้งไว้สักประมาณ 3 นาทีถึง 4 นาทีนะครับ ก็กลับมากินกระแสไฟชาร์จได้ตามปกตินะครับ ก็ลูกค้าส่งมาให้ เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับ ก็ตรงนี้ ก็จะเป็นอาการ มีปัญหาที่แบตเตอรี่นะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งปุ่มกดบนขวานี้นะครับ แทบไม่เด้งเลยนะครับ ก็คือสวิตช์ชำรุดนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยว รอคำตอบจากลูกค้านะครับ ว่าจะซ่อมตัวสวิตช์นี้ได้ไหม ถามว่ายังกดสั่งงานได้ไหม ก็ยังกดได้นะครับ พอกดได้แต่ว่า ไม่เด้งนะครับ นะไม่เหมือนกับปุ่มอื่นๆนะครับ ที่ ยังใช้งานได้ตามปกติทุกอย่างนะครับ ตรงนี้แล้วแต่ลูกค้านะครับ ก็สวิตช์ที่ขาดการ จากสภาพนะครับนี่นะฮะ ขาดการดูแลนะครับ ก็ตัวเครื่องก็ใช้งานก็เป็นเรื่องปกติครับ ที่เศษ แป้งเศษครีม เศษดิน เศษฝุ่นก็จะเข้าไปติดเป็นสนิมนะครับ ก็ตรงนี้ สรุปอย่างแรกนะครับ ก็คือต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ดูนะครับ ก็ตรงนี้ ส่วนจะมีปัญหาไหมหลังจากที่เปลี่ยนแล้วนะครับ ถ้าไม่ได้ชาร์จไฟเกิน 5 โวลต์นะครับ ก็จะกลับมาใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะครับ หรือใกล้เคียงนะครับ ก็ตรงนี้ก็ต้องรอ ถามว่าจะตรวจเช็คได้ไหมข้างนอก ตรวจเช็คไม่ได้หรอกครับ ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ ส่วนปุ่มกดตรงนี้ ลูกค้าจะซ่อม หรือไม่ก็รอคำตอบนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับ เราก็ใช้อะไหล่Garminแท้ 100% นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ